วันนี้เสนอเมนูพะโล้คากิหมูนะครับ เครื่องพะโล้ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ป่วยกั๊กนะครับ ผมชอบมันหอมดีเพิ่มเข้าไปอีก เราจะคั่วเครื่องพวกนี้ก่อนนะครับ ให้มันหอมครับ จากนั้นเติมน้ำเลยนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป1 กิโลนะครับ เอาเมื่อกี้เราใส่สามเกลอลงไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับซีอิ๊วดำใส่เลย ใส่เกลือเลยนะครับ เกลือ ใส่คากิลงไปเลยนะครับ เมื่อคากิเราสุกได้ที่แล้วนะครับ ใส่สามชั้นลงไปเลย เมื่อทุกอย่างสุกไปแล้ว ให้ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ท่วมไปเลย ใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปลงไปเลยนะครับ 2 ซอง น้ำเดือดแล้วเราใส่ข่าลงไปนะครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ซูไซครับ ผงปรุงรสนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ใส่เลย ขั้นตอนสุดท้าย ผักชีโรยหน้า เสร็จเรียบร้อยครับพะโล้คากิหมูสามชั้น